หลังจากที่เรารันทำเป็น root นะครับ แล้วก็รัน parameter type id แล้วก็ตัว query ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาเรียนรู้อีกเรื่องหนึ่งครับ เรียกว่า EJS นะครับ ก็คือ JavaScript นั่นเองครับ JS ก็คือ JavaScript นะครับ E ก็ย่อมาจาก Embed นะครับ Embed JavaScript Template นะครับ ก็เป็น template ของ Engine ตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราสามารถเรียนรู้แล้วก็ใช้งานได้ง่ายนะครับ เพราะมันเป็น Template Engine นะครับทำให้เราสามารถฝังคำสั่ง JavaScript ไว้ใน HTML ได้เลยนะครับเนี่ยครับวงเล็บว่าเป็นลักษณะเดียวกับที่เราฝัง PHP ไว้ใน HTML ง่ายๆนะครับ เนื้อหาที่เราจะเรียนจากบทนี้นะครับ ก็คือเราจะติดตั้ง EJS กันนะครับ แล้วก็แสดงผล HTML โดยใช้ EJS กันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราก็ต้อง install EJS ก่อนนะ คลิปนี้จะค่อนข้างยาวนะครับ แล้วก็บทเรียนนี้ค่อนข้างจะยาวด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะตัดเป็น 2 ท่อน 2 ตอนเหมือนเดิมนะครับ คราวนี้เราก็ไปที่ VS Code นะครับ ให้เรามา install ครับ ก็เปิดหน้านี้แหละไว้ก่อนก็ได้ เพราะว่ามันก็ไม่เกี่ยวอะไรครับ ก็มาที่ Terminal นะครับเอาไปปิด Terminal ทำไมวะนะครับ เขาบอกว่าให้เราใช้คำสั่งอะไรครับ install EJS นะครับ ก็พิมพ์เลย npm install EJS คราวนี้ก็รอต้องใช้เน็ตนะครับ เหมือนเดิม ทุกการ install ใช้เน็ตคราวนี้ก็ลงเรียบร้อยนะครับ EJS เวอร์ชันล่าสุดก็คือ 3.1.2 นะครับ คราวนี้เวลาเราเช็คทุกครั้งว่าเราลงสำเร็จหรือเปล่านะครับ แล้วก็พิมพ์ npm นะครับ ก็เป็นแพ็กเกจนะครับ แล้วก็ ls EJS นะครับ นี่ครับก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็เป็น EJS ก็เหมือนเราติดตั้ง jQuery อะไรพวกนี้ครับ นี่ครับเช็คว่า jQuery อะไรเวอร์ชันอะไรนะครับ 3.5 ก็สามารถเช็คได้แบบเหมือนกันนะครับ คราวนี้พอเสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปที่โฟลเดอร์ตัวงานนะครับ ที่เราทำไว้นะครับ อันนี้ก็วางที่ไดรฟ์ C แล้ว test node นะครับ ให้เราตั้งชื่อโฟลเดอร์คำว่า view ลงไปนะครับ view v i e w ครับ view แล้วก็ต้องเติม s ด้วยนะครับ view s จากนั้นก็ไปที่ view นะครับโฟลเดอร์ view แล้วก็สร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมานะครับ เราก็พิมพ์ว่าอะไรก็ได้นะครับ home แล้วกัน แล้วก็นามสกุลเป็น EJS นะครับ EJS นะครับมันก็จะเป็นแฟ้มนะครับ แล้วก็ไฟล์ EJS หลังจากนั้นนะครับ เราก็เปิดไฟล์ home EJS นะครับ ด้วย Visual Code นะครับ ก็ไปเปิดไฟล์ Open Test Node ก่อนนะครับ ขึ้นมา จะมี view ใช่ไหมครับ แล้วก็ EJS ก็สร้างเป็น html ขึ้นมานะครับ เอ้ยผิดผิดผิดต้อง head ก่อน head title แล้วก็ body นะครับ นี่เป็น home แล้วกัน home แล้วก็ .ejs แล้วกันอย่าง title นะครับ ตรงนี้เราก็ใส่เป็นปกติแล้วกัน ไม่มีอะไร Hello EJS แล้วกันแบบนี้นะครับ สร้างขึ้นมา แล้วก็เซฟ ก็เป็นสร้างไฟล์ html ขึ้นมานะครับ บน EJS นะครับ ก็คือพูดง่ายๆเป็นเทมเพลตเก็บไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาเรียกใช้ ต่อมาเราก็สร้างไฟล์มาไฟล์หนึ่งนะครับ ตรงหน้าโหนดนะครับ ก็จะเป็นไฟล์ที่เป็นไฟล์ JS นะครับ ก็อาจจะเป็น test ejs แล้วกันนะครับ test ejs.js เนี่ยก็เป็น test.js ใช่ไหมครับ แล้วก็เปิดไฟล์นั้นมานะครับ ก็จะเป็นหน้าโล่งๆ คราวนี้เราก็ต้องเอาหน้านี้ครับ มาใช้ เดี๋ยว copy มา ให้เราเดี๋ยวเปลี่ยนตรงนี้ก่อน ฟอนต์ใหญ่เกินไป ตรงนี้ครับ คราวนี้เราก็ก๊อปมา ไอ้หน้า express method นะครับ ไอ้หน้าคราวที่แล้วอ่ะ หรือใครจะพิมพ์ใหม่ก็แล้วแต่นะครับ คราวนี้มันต้องมีฟอร์มพื้นฐานครับ ฟอร์มพื้นฐานสำหรับในการเรียกใช้งานเว็บนะครับ ฟอร์มพื้นฐานมันก็จะเป็นนี่ครับ var express นะข้างบนนะใช่ อย่างนี้ใช่ อันนี้ใช่ถูกไหมครับ มา แต่ตรงนี้เราไม่เอา ก็คือเดี๋ยวเรารันแค่หน้าเดียวเราก็ไม่เอา ก็ลบอันนี้ทิ้งออก ลบไม่ถูกนะ ผิด error โอเค เราก็เอาแค่นี้ เสร็จแล้วเราก็มาเรียกใช้ home.ejs ถูกไหมครับ คราวนี้เราก็มาสร้างตัว engine นะครับ ในการเรียก js นะครับ ก็เป็น appset นะครับ เท่ากับ view engine นะครับ ตรงนี้ต้องมีวงเล็บด้วย ก็ลูกน้ำนะครับ แล้วก็ลูกน้ำอีกเป็น EJS นะครับ แบบนี้ ตรงนี้เรา listen ใช่ไหมครับ มันอ่านมาจากโดยตรง พอมันเป็น EJS เนี่ย เราต้องใช้คำว่ามันอ่านว่า response นะครับ res เนี่ย response แล้วก็ sender นะครับ ก็คือ sender มาจากอะไรครับ ตัว appset ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นอะไรครับ home ถูกไหมครับ โดยที่เราไม่ต้องใส่นามสกุลว่า EJS นะครับ เพราะว่าเราใส่นามสกุลนี้ EJS ตรงนี้ไปแล้วนะครับ ก็คือจะเป็น root เส้นทางของมัน เดี๋ยวเราเปลี่ยนจากนี้เป็น 8082 แล้วกันนะครับ คราวนี้เราก็เซฟ คราวนี้เราก็ไป terminal ถูกไหมครับ ไปที่ terminal เราก็ต้องรันอะไรครับ node test.js ถูกไหมครับ คราวนี้เรามาอ่านนะครับว่า error เพราะอะไรครับ ตืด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  return boolean นะครับ น่าจะเป็นค่าที่ get มาไม่เจอนะครับ เดี๋ยวอันนี้ก่อน ก็คือตรงนี้มันไม่ใช่ sender นะครับ มันต้องเป็น render save นะครับ แล้วลองรันใหม่ อย่าลืมนะครับว่าเวลาเรารันเนี่ย ไฟล์เนี่ย path งานก็ต้องอยู่ตรงด้วย ตอนนี้เราอยู่ test node ถูกไหมครับ ได้ c test node นะครับ มันก็ต้องตรงด้วยครับ c test node แล้วก็ test ejs คราวนี้รันใหม่ครับ พอเข้าใจแล้ว ตรงนี้น่าจะ view ไม่มี s นะครับ หมายถึงว่าเป็นคำสั่งว่า view engine เฉยๆครับว่าเออเรียกดู engine ที่ชื่อ EJS เฉยๆข้อนี้เดี๋ยวลองใหม่ คืออย่างที่บอกครับ เขียนมันต้องมี error ครับ ถ้าเรา error เราจะรู้ว่ามัน error เพราะอะไรนะครับ ก็ยังไม่ได้อีกนะครับ หลังจากที่อ่านโค้ดแล้วนะครับ มันก็บอกว่าเรา setting return อะไรผิด ตรงนี้ครับเราก็มารู้ว่าไล่โค้ดปุ๊บปุ๊บรู้ว่าเนี่ยตรง app set ตรงนี้มันไม่มีเท่ากับนะครับ มันเป็น app set แล้วก็เซตค่านี้ขึ้นมาเลย ไม่มีเท่ากับเซฟครับ แล้วก็มา run node ใหม่นะครับ JS นะครับ นี่ถ้าค้างอย่างนี้แสดงว่ารันได้แล้ว ก็มาที่ตรงนี้นะ ถูกไหม1270.0.1แล้วก็พอร์ต8082 ตรงนี้นะก็8082เห็นไหมก็รันได้แล้ว hello แล้วก็ EJS ที่เราไปทำที่หน้า home EJS ตรงนี้ เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะค้างตรงนี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำตัว EJS partial กันนะครับ